Once Upon a Time in Hollywood เรื่องราวเริ่มต้นจากริก ดาลตัน นักแสดงที่เคยเป็นดาวรุ่งในซีรีส์โทรทัศน์ แต่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงขาลงของเขา โดยตอนนี้เขาพยายามหางานแสดงใหม่ในภาพยนตร์ หลังจากการหายไปของงานซีรีส์ เขามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อคลิฟ บูธเป็นสตันท์แมนที่พึ่งพาได้ และยังทำหน้าที่เป็นคนขับรถของริกอีกด้วย แต่คลิฟเองก็มีปัญหาชีวิตส่วนตัว และอาชีพที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นัก ในขณะเดียวกัน เรื่องราวก็ขยับไปที่ชีวิตของชารอนเทตนักแสดงสาวที่กำลังมาแรงในเวลานั้น เธอเป็นภรรยาของโรมันโพลันสกี้ผู้กำกับชื่อดังชาวโปแลนด์ และกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในลอสแองเจลิส ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าว ได้เกิดเหตุฆาตกรรม ที่โด่งดังจากกลุ่มสมาชิกแมนสันแฟมิลี่ที่ก่อเหตุฆ่าโหดชารอนเทตและเพื่อนๆของเธอ ในปี 1969 ภาพยนตร์เรื่องนี้นำเสนอเหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลาณขณะนั้น โดยผสมผสานความเป็นจริงและแฟนตาซีเข้าด้วยกัน ในส่วนที่เป็นแฟนตาซี แควนติน ทารันติโนทำการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์เล็กน้อย โดยให้ริกและคลิฟได้เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์สำคัญ ในวงการภาพยนตร์และการฆาตกรรมที่เกิดขึ้น ซึ่งทำให้เรื่องราวมีการเปลี่ยนแปลงจากที่เคยเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปตามดูกันได้เลย